Wow English. Alright, welcome back นะฮะมะปรางนะครับได้ภาพ Wow Picture จาก Mistine นะฮะ เครื่องสำอาง Mistine นะครับ จะมาดู Wow Picture จาก Samsung Galaxy Note แปด ของเรานะครับ Samsung Galaxy Note แปด
Okay.
นั่นเองนะฮะ โอเค
Okay.
Are you ready?
รักกันเนาะ
รักกันอ่ารักกันรักกันอ่ะอืมอืม
รักกัน
โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะฮะ Ready,
Yes.
set, go!
Uh, there's a man, one man holding uh, uh, two fish
Where's the where's the man?
just in the middle. Yes.
Ooh, I like that.
Holding one fish on the left and another fish on the right hand. Yes.
Okay.
And then on the left of the man, there's snake, snake.
Uh, where, where's the snake?
On the left,
On the left.
yes.
Okay, there.
Okay. And to the left of the snake, there's a crab.
And there's a what?
Crab?
A crab?
Yes.
Uh, on there.
Yes, to the left of the snake. Okay, move it away.
Hey.
Oh.
Okay, to the left. I think you have to move it.
Uh, I have to move the what?
The crab must be like on the same level of the snake.
Uh-oh. Uh-oh.
Oh. Oh, there you go. Okay, okay, okay. Yes, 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 yes.
Okay, yes, yes.
And
And then last, on the right hand of the man, there's a frog. Come on,
frog, frog.
frog.
Yes, yes.
Yes, that's all.
What? Yes, anything.
Okay, okay. Make sure that's a crab.
<laughs>
Oh my God.
วู้มีเวลาเติม มีเวลาเติม
That's a crab?
Yes, yes.
Okay, wow. เชิญครับเชิญครับรอนนะฮะ โอเค ว้าว
มันโอเคหรือเปล่า
Oh my God.
Is it alright?
โอเค
Okay, I'm sorry.
เอาอย่างนี้นะครับเรามาดูทีละ item กันดีกว่านะฮะ Uh, let's take a look at each item. I'm not really sure. uh, ให้ลูกกอล์ฟอธิบายนะฮะ
Yes.
What what is this?
Okay, this is obviously
หุ่น ยนต์ robot robot อ๋อไม่ใช่
um a man. Robot ครับ
that's a man.
A man คุณผู้
A
Okay okay
ชมไม่รู้เหรอนี่ผู้ชายดีขึ้นเยอะมากแล้วนะ
man.
โอเค
Man uh fish
อ๋อปลาย่างเหรอครับ
รอนแค่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันต้องไร้ขนาดนี้ Fish and fish.
โอเค
Yes.
Okay,
fish
fish.
fish
Okay, that
man.
okay.
Oh, very nice.
เอ่อเนื่องจากว่าทีมงานยังไม่ได้สอนการวาดกบนี่ผมสารภาพตรงๆ
เดี๋ยว นี่คือตัวอะไรครับเนี่ยนี้
อ่า
That's a
Frog.
อันนี้อันนี้ปลวกนะฮะ ใช่ครับ
That is not a termite.
This is a termite.
It's not a termite.
Ter oh
No.
termite termite.
It's not a termite, it's a frog.
โอ้เขียนไม่ ได้ โอเค frog
That is a frog, okay? คุณผู้ชม
alright
อันนี้ต้องช่วยกันนิดนึงนะ That is a snake.
ผ้าคีริ้วครับ
รอน
ปลาไหล
รอนใช้คำว่าผ้าขี้ริ้ว
ปลาไหลฮะ This is an eel. Eel <laughs> โอเค
รอน
and
พี่ดีกับหนูมาตั้งแต่ต้นรายการ
อ๋อครับขอโทษครับ
มันจะ
นี่คือมีเวลาด้วยนะ แต่ว่าแบบทำได้ไม่ดีสิ อ่า that is a, that is a crab.
ครับ
โอเค โอเค
ปูไง
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่สรุปคะแนนนะครับ ต้องมาดูภาพจริงกันดีกว่า นะฮะ
Let's just have a look at the picture.
ถ้างั้นมาสรุป คะแนนกันดีกว่านะฮะ
How many points?
โอเค yeah, I'll give you the termite นะฮะ
No, it's a, that's a frog.
นะฮะจะให้นะฮะ โอเค frog ก็ได้นะครับจะจะเป็นกบก็ได้นะฮะ
ครับ
That's a frog โอเค ให้ สอง คะแนนตรงนี้
ครับ
อ่าปลาที่ดูเหมือนไม่รู้อะฮะ แต่ว่าโอเคให้นะฮะ
โอเคครับ
ดูหน้าซูมหน้าเลยนะ
ปลา นะฮะ เออให้ปลานะฮะ แล้วก็ man นะฮะ
แหมครับ
งูก็ถึงแม้จะดูเหมือนปลาไหลมากกว่าแต่ก็จะให้นะฮะ โอเค It looks more like an eel, but we'll
It's not an eel.
<laughs> แล้วก็ crab นะฮะ crab ก็
Come on!
อันนี้คือก้ามใช่ไหมก้ามปูใช่ไหมโอเค
It's a crab.
crab ได้ได้สองคะแนนนะฮะ ดังนั้นได้เต็ม สิบสอง คะแนน ว้าว โอเค มามาสรุปคะแนนกันนะฮะ
ผมว่าปางนี่ได้เต็มหมดทุกอันเลยนะ
โอ้โห
นั่นไง
โอ้โห
อันนี้ทำลายสถิติจริง
ในสถิติ
ๆ นะฮะ
ครับ
อันนี้คือเต็มคะแนนคือ ยี่สิบสาม คะแนนเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
นะนี่
ก็คือได้ wow ชัดเวอร์
อ่า
ได้ wow picture แล้วก็ได้ wow word ด้วยครับ เต็ม
อืม
อ๋อ
คะแนนหมดครับ
ส่วนน้องรอนก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเราต้องประกาศแล้วจริงๆว่า
ครับ
Wow English Champion ของเราในสัปดาห์นี้ได้แก่น้องมะปราง ก็สำนวนไทยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าดูจริงง่ายมาก
ครับ ง่ายง่ายครับผม
ใช
นะก็คือจับ
่
จับปลาสองมือนะครับ
ปลาสองมือ
เอ้า จับปลาสองมือเหรอครับอืม
to catch to have two to catch two fish in two different hands
Yeah, with two hands.
มั้ง with two hands
จับปลาสองมือคือไม่พอไงแล้วเขาบอกว่าผู้ชงผู้ชายเด็กๆดู
ใช่
ครับ
เอาไว้ด้วย คือบางทีมันอย่าได้แค่ความรู้ภาษาอังกฤษให้ได้การเตือนใจไปด้วยว่าอย่าจับปลาสองมือ
อืม อ่า
อ่า ก็ภาษาอังกฤษมีสำนวนที่ใกล้เคียงนะครับ จะเป็น you can't have your cake and eat it too นะครับไม่สามารถมีเค้กของตัวเองที่ตกแต่งให้สวยงามนะครับ สมมุติเป็นเค้กของอางานแต่งงานก็ต้องตกแต่งให้สวยงามนะครับ แต่ถ้าเราจะกินมันนะฮะเราก็เก็บมันไว้ให้มันสวยงามไม่ได้นะครับดังนั้นมีสองอย่างใน
อ่าฮะ
อ๋
ขณะเดียวกันไม่ได้นะฮะ
ว่าจะสวยหรือว่า
อ
อ่
จะกินใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
ว่าจะเก็บไว้หรือจะกิน
ต้องเลือกต้องเลือก
าใกล้ๆกันยังใกล้ๆกันอัน
ใช่ครับ
ครับ
นี้ก็อย่าจับปลาสองมือนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะวันนี้เราก็แหมมาแข่งกันแบบพอหอมปากหอมคอเนาะเอ่อเป็นยังไงบ้างอยากรู้ความ
ครับได้ครับผม
ม
รู้สึก
สนุกสนุกครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคือนอกจากความสนุกเนี่ยมันมันได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็อย่างอย่างผมเองเนี่ยก็ได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษครับแล้วก็เขาเรียกว่าอย่างที่บอกไป
ากเนาะ
ได้ความรู้ไหมวันนี้ได้ความรู้อะไรมาใหม่ไหม
คำอะไร
ได้
ได้เยอะได้เยอะครับ
ได้คำศัพท์ใหม
ได้รู้ศัพท์ใหม่ๆที่ผิด
่
Toothpick ไงที่เธอเป็น chopstick อ่ะ
chopstick ผมเอาใหญ่เลยนะ toothpick ก็คือไม้จิ้มฟัน
ๆอ่
เออ
นะครับแล้วก็ได้ได้ศัพท์ใหม่คือหวีอ่
า อ่าโคม
ที่ผมได้ได้เรียนรู้ไปแล้วก็การออกเสียงต่างๆ ครับผมได้ความรู้เยอะ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
แล้วส่วนมะปรางครับ
ได้ความสนุกเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันมันก็เหมือนกลับมารื้อฟื้นอะไรใหม่ๆจริงมันก็เป็นศัพท์ง่ายๆที่บางทีเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ไงเข้าใจไหมคะ
ครับ
เราต้องลาไปด้วยคำถามจากผู้ชมทางบ้านนิดนึงแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีเทคโนโลยีที่แบบดีมากแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปลองดูคำถามกันจ้ะ
ได้ครับ
อ่า นี่คุณมาดูคำถามจาก e-board เราหน่อยฮัลโหล
ครับ
มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยนะ
โอ้โห
เออ
so high tech wow
นี่นี่มาไลฟ์เราได้เร็วใน Facebook ของเราคนตามเยอะนะจ๊ะตอนนี้ตั้งล้านกว่าล้านกว่าคนเดี๋ยวไม่ถึงคนนะ
ได้ครับ
อ่า
หือ
หมื่นสามนะฮะ
เฮ้ยคุณเพจเราเพิ่งเริ่มอ่ะ
อ่าใช่
แค่นี้
เออ
เดี๋ยว
มันก็มากพอแล้วสำหรับรายการดีๆแบบเนี้ยอ่ะโอเคนะมันมีคำถามมากมายสนุกจังเลยอ่ะ
เออ ครับ
เก็บไปเล่นที่บ้านดีกว่า
อืม
นี่
อ่
อ่
วันนี้มีคำ
า
า
ถามจากน้องคนหนึ่งนะ ถามว่าคำว่า fox กับคำว่า frog แล้วแล้วก็ fork มันมีวิธีการออกเสียงต่างกันอย่างไร
อ๋อ
เมื่อกี้ตอบคำถามซะแล้วนะ
อ้าวอ่ะแปลให้ฟังได้คำว่าจิ้งจอกคำว่ากบแล้วก็คำว่าส้อมหรือเปล่ามี
ครับ ซ่อม
ค่ะ
วิธีการออกเสียงอย่างไร คุณอดัมคะเชิญค่ะ
ครับ
นี่นะฮะอ่าเมื่อกี้คุยกับรอนนะฮะเขาให้แต่งประโยคอะไรนะ
ใช่ครับ แต่งประโยค คือเมื่อกี้ผมบอกว่าอยากเห็นว่าถ้าเกิดเราเอาคำสามคำนะครับผมมาแต่งเป็นประโยคในประโยคเดียวกันเนี่ย
อ่า
จะแต่งว่าอะไรดี ผมก็เลยคิดให้ว่าอ่าหมาจิ้งจอกกินกบโดยใช้ส้อมครับ
นะ
โอ้
อ่าจะแต่งจะถามถามคุณครูอดัมว่าแต่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
นี่
เอาให้ยาก
คือต้องต้องพูดว่ายังไงอ่าครับ
โอเค จะบอกว่า there is a fox eating a frog with a fork นะฮะ
เออ
ช้าๆ ชัดๆ นะครับ there is a fox อันนี้ลงท้ายด้วยคอ
ครับ
There's a
ซอจะเป็น
ครับผม
fox.
x นะ fox
fox ตัว X fox
fox eating a f r o g frog
Frog.
frog
frog f r o g นะ
frog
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 with a fo fo แล้วก็ er fork
Fork.
fork
fork with a fork นะส้อมนะ fork
อ่าและถ้าสลับกันล่ะเป็นกบกำลังกินหมาจิ้งจอกด้วยส้อมอ่ะไป
Okay, a frog is eating a fox with a fork.
อ่าแล้วถ้าเกิดส้อมกินกบล่ะไป
A fork is eating a fox with a frog.
ให้มันให้มันงงที่สุดล่ะ
งงงงงง
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะก็วันนี้หวังว่าคงจะตอบคำถามจากเด็กๆได้เอามารวมตัวกันเราต้องปิดรายการแล้วนะคะก็วันนี้จะต้องขอเอ่อขอบคุณเลยน้องๆทั้งสองคน
อ่าครับผม
ยินดีมากครับยินดีมาก
น้องรอนแล้วก็น้องมะปราง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่า
ยินดีครับ
ครับผม
ลืมตามดูบางระจันกันด้วย
ใช่ครับ
ทั้งสองคนนี้ออกมานะ วันนี้ที่มาร่วมสนุกกับรายการ Wow English ของเรา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา สปอนเซอร์นั่นเองนะฮะก็ขอขอบคุณนะโนเกียลูเมียห้าสามศูนย์นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
seven Eleven
เครื่องสำอางมิสทีนนะฮะ
and Toyota Vios.
กลับมาพบกันใหม่นะกับรายการ Wow English ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ด โมงทางช่อง สาม Family แล้ว วันนี้เราลาไปแล้วกับรายการ
All right. Wow, English.
English
All right. Bye bye.
Yeah.
See you next week. See you next week. เจอกันอาทิตย์หน้า
See you next week.
เกริ่นไว้แรงมากว่าเป็นคน talkative
No, I'm not.
We should interview them in English.
Okay, so tell us about yourself.
Uh, what?
Uh, ice cream, shit, um, teeth, teeth, jaw, uh, eat food, bread.
Alligator, crocodile.
Yes.
Bird is among the boy and snake. A bird, a bird. Just a bird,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  a bird.
เวลาจะหมดแล้วนะ
Yeah.